คำวิเศษณ์คือคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษณ์ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนและละเอียดมากขึ้น ชนิดของคำวิเศษณ์จะแบ่งออกได้ หก ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลักษณะวิเศษณ์ สอง กาลวิเศษณ์ สาม สถานวิเศษณ์ สี่ ประมาณวิเศษณ์ ห้า นิยมวิเศษณ์ และ หก อนิยมวิเศษณ์ค่ะ แต่ละชนิดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ มาที่ชนิดแรกนะคะ คำวิเศษณ์บอกลักษณะหรือลักษณะวิเศษณ์นะคะ หมายถึงคำวิเศษณ์ที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกลักษณะต่างๆค่ะ เช่น บอกชนิด บอกขนาด บอกสี บอกรส บอกความรู้สึก เป็นต้นค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำวิเศษณ์บอกลักษณะกันนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าใหญ่ หวาน อ้วน เน่า ขาว หอม ดี ชั่ว ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยควิเศษณ์บอกลักษณะกันค่ะ ดูที่ประโยคแรกนะคะ พ่อสวมเสื้อสีเขียว เขียวนั้นเป็นการขยายคำนามค่ะ ก็คือขยายคำว่าเสื้อเนาะ ประโยคต่อมา น้องพูดเพราะ เพราะนะคะ ก็ขยายคำกริยาค่ะ คำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่าพูดนั่นเอง ต่อมานะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ น้ำร้อนอยู่ในกระติก ร้อนนั้นก็ขยายคำนามก็คือคำว่าน้ำนั่นเองค่ะ ชนิดต่อมาค่ะ คำวิเศษบอกเวลานะคะ หมายถึงคำที่ใช้เพื่อบ่งบอกเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างคำวิเศษบอกเวลาค่ะ กลางคืน กลางวัน ตัวอย่างคำวิเศษบอกเวลาต่อมาค่ะ ค่ำค่ำ เช้าเช้า ตัวอย่างคำวิเศษบอกเวลาต่อมาค่ะ พรุ่งนี้ มะรืน ตะกี้ ต่อไปมาดูในรูปแบบของประโยคคำวิเศษบอกเวลาบ้างค่ะ ประโยคแรกนะคะ พรุ่งนี้แม่จะไปพัทยา คำว่าพรุ่งนี้ก็คือประโยคคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ กลางคืนมีอาหารโต้รุ่ง กลางคืนก็คือคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ ประโยคต่อมา เมื่อคืนใครมา เมื่อคืนก็คือคำวิเศษบอกเวลาของประโยคนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาประโยคต่อมา ตะกี้ใครมาเคาะประตู ตะกี้ก็คือคำวิเศษบอกเวลานั่นเอง ต่อมาค่ะ ประโยคสุดท้าย นักกีฬาจะวิ่งซ้อมกันตอนเช้าๆ อ่า เช้าๆนะคะ ก็คือคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ชนิดที่สาม คำวิเศษบอกสถานที่ คำวิเศษบอกสถานที่ก็คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นค่ะ เพื่อบอกสถานที่ ใช้แสดงที่ตั้งหรือว่าที่อยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำวิเศษบอกสถานที่กันค่ะ ประโยคแรก น้องเรียนอยู่ชั้นบน คำว่าบนนะคะ ก็เป็นคำที่ใช้บอกสถานที่นั่นเองค่ะ ประโยคต่อมา บ้านของเขาอยู่ไกลมาก คำว่าไกลนะคะ ก็เป็นคำวิเศษบอกสถานที่นั่นเองค่ะ และตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะคะ เขาเป็นคนเหนือ เหนือก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกสถานที่นั่นเองค่ะ ค่ะ และหากมีคำนามหรือว่าคำสรรพนามต่อท้ายนะคะ จะไม่ใช่คำวิเศษค่ะ แต่ว่าจะเป็นคำบุพบทแทน ยกตัวอย่างเช่น ประโยคแรกนะคะ เด็กน้อยนั่งไกลหน้าต่างนะคำว่าไกลในประโยคนี้นะคะ ไม่ใช่คำวิเศษค่ะ แต่ว่าเป็นคำบุพบทเนาะ เพราะว่า มีการมีคำนามหรือว่าคำสรรพนามต่อท้ายนั่นเองค่ะ และประโยคต่อมานะคะ ประโยคที่สอง บ้านของเขาอยู่ไกลมาก คำว่ามากนั้นไม่ใช่คำนามหรือว่าคำสรรพนามนะคะ คำว่าไกลในที่นี้ก็เลยกลายเป็นคำวิเศษนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ชนิดที่สี่ คำวิเศษบอกปริมาณหรือว่าจำนวนค่ะ เป็นคำวิเศษนะคะที่ใช้คำขยายขยายคำอื่นค่ะ เพื่อบอกจำนวนแล้วก็ปริมาณนั่นเอง ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคคำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนกันค่ะ ตัวอย่างก็เช่น ฉันเลี้ยงแมวสี่ตัว เลขสี่ตรงนี้นะคะก็ใช้ในการบอกปริมาณหรือว่าจำนวนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำวิเศษชนิดที่ห้า คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ เป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอน บอกความชัดเจนว่าเป็นสิ่งนั้น ว่าเป็นสิ่งนี้นะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็คือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะหรือที่เราเรียกกันว่านิยมวิเศษนั่นเองค่ะ ค่ะ นิยมวิเศษหรือว่า คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างของประโยคมาดังนี้ค่ะนักเรียน ประโยคแรก น้ำตกตรงโน้นสวยงามมาก คำว่าโน้นนะคะ ก็ใช้บอกความชี้เฉพาะว่าคือน้ำตกตรงนั้นนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมา บ้านหลังนี้ไม่มีคำไม่มีคนอยู่เนาะ คำว่านี้ก็คือใช้ เฉพาะเจาะจงว่าคือบ้านหลังนี้เท่านั้นเนาะที่ไม่มีคนอยู่อ่ะมาดูประโยคสุดท้าย ฉันชอบกระโปรงตัวนั้นอ่ะคำว่านั้นมันก็จะบอกความชี้เฉพาะเนาะบอกความเจาะจงนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะ จะอยู่หลังคำที่ขยายค่ะ หากว่าทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่าเป็นกรรมก็จะเป็นสรรพนามชี้เฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ นี่คือบ้านของฉันคำว่านี่ตรงนี้เนาะจะเป็นคำสรรพนามนะคะนักเรียน แต่ดูประโยคต่อมาค่ะ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่คำว่านี้นะคะ ก็จะเป็นคำวิเศษนั่นเองค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆนะคะ ถ้าคำว่านี่คำว่านี้นะคะทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่าเป็นกรรม เขาจะไม่ใช่คำวิเศษค่ะ แต่จะเป็นคำสรรพนามนั่นเองค่ะต่อมาคำวิเศษชนิดสุดท้ายนะคะ คือคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ หรือที่เราเรียกกันว่าอนิยมวิเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งอนิยมวิเศษนะคะ ก็จะเป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นค่ะ โดยไม่บอกหรือว่ากำหนดแน่นอนลงไปนะคะ จะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ไม่ใช่เป็นประโยคคำถามเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเป็นประโยคบอกเล่า ไม่ใช่เป็นประโยคคำถามค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคของคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะหรือว่าอนิยมวิเศษกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ จังหวัดไหนก็น่าไปเที่ยวคำว่าไหนตรงนี้นะคะ ก็จะบอกความไม่ชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมา ถึงจะแพงเท่าไหร่ ฉันก็จะซื้อคำว่าเท่าไหร่ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นคำที่ใช้บอกความไม่ชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ และประโยคสุดท้าย เธอจะมาเวลาใดก็ได้คำว่าใดก็ได้ตรงนี้เนาะ ก็เป็นคำที่บอกความไม่ชี้เฉพาะเหมือนกันค่ะ แต่ทั้งสามประโยคนี้ถ้าสังเกตนะคะ จะไม่ใช่ประโยคคำถามนั่นเอง แต่จะเป็นประโยคบอกเล่าอย่างที่คุณครูได้เน้นไปตอนเมื่อกี้นะคะว่าในด้านของคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะหรือว่าอนิยมวิเศษนั้น จะอยู่ในลักษณะของประโยคบอกเล่า ไม่ใช่ประโยคคำถามนั่นเองค่ะค่ะ คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะคะ จะอยู่หลังคำที่ขยายเท่านั้นค่ะ หากว่าทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่าเป็นกรรม ก็จะกลายเป็นสรรพนามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคแรกค่ะ ไหนคือบ้านของฉัน อันนี้จะเป็นสรรพนามนะคะ แล้วก็ยังเป็นประโยคคำถามด้วยค่ะ ส่วนประโยคที่สองนะคะ ฉันพักบ้านไหนก็ได้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะคะ แล้วก็สังเกตอีกครั้งหนึ่งก็คือเขานะคะจะเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ ไม่ใช่ประโยคคำถามเนาะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องคำวิเศษค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนและทำใบงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ